ก่อนที่จะ ให้พร ก็จะได้กล่าวนะธรรมีกถา ปรารภนะงานศพของนายปัญญารุ่งเรืองซึ่งได้จาก ครอบครัวญาติพี่น้องนะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราได้มาร่วมกัน นะส่งดวงวิญญาณ ของคุณปัญญาเพื่อให้ไปสุคติโลกสวรรค์ ก็เป็นธรรมดาของสิ่งทั้งหลาย ที่เกิดมาแล้วนะ เราจะให้ ไม่เปลี่ยนแปลงก็คงจะยากนะ ทางพระสงฆ์ก็สวดให้ฟังเมื่อกี้อนิจจาวัฏสังขารา พวกเราได้ยินบ่อยแต่ไม่รู้แปลว่าอย่างไรนะอนิจจา นะได้ยินบ่อยอนิจจาไม่เที่ยงอยู่แล้วไม่แน่นอนนะ นะวัฏฏะแปลว่าน้องนะ สังขาราสิ่งที่มันประกอบนะรวมตัวกันเป็นร่างกายหรือเป็นสิ่งต่างๆนะมีส่วนประกอบอยู่หลายอย่างดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ นะ แต่ว่าธาตุสี่ธาตุหกหรือว่าธาตุสิบแปดนะ มารวมกันเป็นร่างกายเป็นสังขาร ถ้าเป็นร่างกายก็เรียกว่ากายสังขารนะความปรุงแต่ง ทางร่างกายนะ ดินน้ำลมไฟประกอบกันเป็นร่างกายเป็นรูปร่างให้เรา นะสามารถที่จะนะเคลื่อนไหวสามารถที่จะทำได้หลายๆอย่างนะ คำว่ากายนั้นมีอยู่หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทิพกายสังขาร ราชกายสังขารนะ นะธรรมกายสังขารนี่เป็นความประกอบแต่ละอย่างมันมีเยอะมากนะ นะ นอกจากมีกายสังขารแล้วก็ยังมีวจีสังขารนะวจีแปลว่าวาจาคำพูดนะ นะสิ่งประกอบที่เป็นคำพูดแต่ละคำแต่ละประโยคก็ล้วนแต่มีการปรุงแต่งนะสังขารแปลว่าความประกอบและปรุงแต่งให้เป็นคำพูดคำจาเป็นภาษาสามารถสื่อสารกันรู้เรื่องนะจะผิดบ้างถูกบ้างนะตามวิสัยของโลกหรือว่าพ้นจากโลกนะ นอกจากนะ วจีสังขารแล้วก็มีมโนสังขารความปรุงแต่งทางใจ เราคงจะเคยได้ยินว่านะคนเราใจดีบ้างไม่ดีไม่ดีบ้างไม่ใจเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นใจดีก็เป็นวสุมโนสังขาร ความปรุงแต่งทางใจที่ดีที่งามที่ง่าย ถ้าใจไม่ดีทุกมโนหรือทุกมโนสังขารนะความประกอบหรือว่าสิ่งที่มัน ปรุงเป็นใจที่ทำให้ไม่ดีไม่งามนะนี่คือสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานอกนั้นแล้วยังมีจิตตสังขาราจิตตสังขาโรจิตตสังขารา ความปรุงแต่งทางความนึกคิด นะคนเรากว่าที่จะคิดแต่ละอย่างก็จะมีการประกอบมีสิ่งที่มันประกอบนะ ทำให้เกิดความคิดแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะนี่คือสิ่งที่เราแต่บางทีอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างคำว่าสังขารนั้นมีอยู่ความหมายในหลายอย่าง นอกจากนั้นยังมีอุปาทินกสังขารสังขารที่มีใจครองนะบางสิ่งบางอย่างก็มีจิตมีใจแต่บางอย่างก็ไม่มีนะ แล้วก็มีอันนึงเรียกว่า อนุปาทินกสังขารสังขารที่ไม่มีใจครองนะฉะนั้นเราไปศึกษาดูว่าบางอย่างที่ไม่มีแต่รูปไม่มีจิตวิญญาณหรือว่าอาจจะมีแต่เรามองไม่เห็นหรือเราเข้าไม่ถึงนะ ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาศึกษาเพราะว่าใน บทสวดนั้นท่านบอกไว้แค่สังขารอย่างเดียวมาขยายให้ฟังว่าสังขารนอกนั้นแล้วยังมี อภิสังขารโรนะความปรุงแต่งอันยิ่งนะอภิยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นปุญญาภิสังขาร อภิสังขารยิ่งคือบุญนะสิ่งที่มันประกอบกันอย่างยิ่งใหญ่เป็นบุญเป็นกุศลอปุญญาภิสังขารนะสิ่งที่ปรุงแต่งหรือประกอบกันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บุญ นะอเนญชาภิสังขารานะก็ยังมีสิ่งที่มันประกอบกันได้หลายๆอย่างนะ แต่ฉะนั้นคำว่าสังขารนั้นมันมีความหมายกว้างนะทาง นะสามารถที่จะสื่อได้หลายนัยยะหลายความหมายนะสิ่งต่างๆนี้มันเกิดมาแล้วมันไม่เที่ยงเรียกว่านะ อนิจจานั่นเองอนิจจังนะถ้าอนิจจังมันนะเราคงได้ยินบ่อยอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเป็นอนิจจาก็จะเป็นสังขารานะถ้าเป็นสังขาโรต้องเป็นอนิจโจนะ อนิจโจวัตสังขาโรนะแต่วันนี้เป็นเอกวจนะนะถ้าเป็นอนิจจาวัตสังขารานี่จะเป็นพหุวจนะนะเป็นเรียกว่าความหมายสังขารมันมีอยู่หลายอย่างไม่ใช่อย่างเดียว นะนี่คือสิ่งที่เราน่าจะลองเอาไปศึกษาดูนะ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทะแปลว่าความเกิด นะวยะแปลว่าความเสื่อมวัยเราคงจะคงได้ยินว่าปฐมวัย นะวัยแรกนะมัชฌิมวัยวัยท่ามกลาง ปัจฉิมวัยวัยสุดท้าย นะนี่คือความสิ้นไปแต่ละแต่ละช่วงแต่ละเวลา อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ในเมื่อสิ่งต่างๆมันเกิดมาแล้วก็ต้องความเสื่อมก็ต้องตามมาแน่นอนนะ อุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวาเนรุชันติ อุปาทิตวาแปลว่าเกิดขึ้นแล้ว เนรุชันติย่อมดับไปนะ สิ่งต่างเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละนะ เตสังโอปัสโมสุโข นะ เตสังก็โยกนะ สังขารานังขึ้นมาไม่จะไม่ว่าจะเป็นกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร นะจิตตสังขารนะอุปาทินกสังขารอนุปาทิน สังขารหรือว่า หรือว่าอภิสังขารปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอนิจจาภิสังขารนะ จะได้คำว่าสังขารมีอยู่อยู่หลายอย่าง นะเตสังนะสังขารานังโวปัสสโม โวปัสสโมแปลว่าความเข้าไปสงบ ความเข้าระงับนะความเข้าไประงับทุปะนะเข้าไปสงบเข้าไประงับนะสุโขทำให้เกิดความสุขนะต้องมีชีวิตอยู่ต้องทำหน้าที่การงานต่างๆหลายอย่าง หลังจากนะ นะ คนเราสิ้นใจแล้วนะสังขารนี้ก็จะนะใช้งานไม่ได้สิ่งที่มันวุ่นวายก็จะหายไป สิ่งที่เป็นความทุกข์กายทุกข์ใจมันก็จะหายไป ในสำหรับสังขารส่วนจิตวิญญาณที่อาศัยร่างกายนี้ก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ นะไปหาที่เกิดใหม่เพราะว่าคนเรานั้นไม่ใช่มีกายอย่างเดียวกายแค่เป็นแค่ที่อาศัยเฉยๆแต่ส่วนผู้อาศัยอยู่ในร่างกาย นั่นเป็นสิ่งที่ละเอียดนะ พวกเราเคยได้ยินว่ากายแล้วก็จิตใจนะกายเป็นร่างกายของเรานี่แหละจิตใจสิ่งที่มันอาศัยอยู่ในร่างกายนี้นะ นะเพราะเวลาร่างกายนี้มันใช้งานไม่ได้มันผุพังมันชำรุดทรุดโทรม นะจิตวิญญาณนะหรือว่าจิตใจที่มันอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ไปหาภพภูมิอยู่ใหม่นะนี่คือความเป็นจริงของนะธรรมชาติบางทีถ้าพูดถึงจิตใจก็คงจะนะเข้าใจยากเพราะมองไม่เห็น ยังเราสามารถที่จะสัมผัสของพวกนี้ได้ ด้วยการอยู่แบบเงียบๆนะพวกฝึกสมาธิอยู่เป็นประจำนะนั่งภาวนาอยู่เป็นประจำก็จะเข้าใจนะเรื่องพวกนี้ได้ชัดขึ้น เพราะว่าการที่เรามีความสงบมีความเงียบเราจะมองเห็นความนึกคิดของตัวเองชัดเจนนะ ว่าเป็นยังไงคิดดีคิดไม่ดีคิดถูกคิดผิดต่างๆกว่าที่มันจะออกมาเป็นคำพูดคำจามันทำหน้าที่ตั้งแต่เป็นภายในอยู่แล้วทางจิตทางใจนั่นแหละ นี่คือความเป็นจริงของสภาพร่างกายของคนเราทุกคนเหมือนกันนะพอเกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายนะ ถ้าเราเข้าใจในความเป็นจริงเรื่องกฎของธรรมชาติแล้วเราจะได้ไม่เสียใจจนเกินไป เวลาญาติพี่น้องพี่น้องหรือว่าคนใกล้ชิดของเราจะต้องถึงเวลาต้องจากโลกนี้ไปเร็วบ้างช้าบ้าง ถ้าเรารู้ว่ากฎธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เอง สักวันหนึ่งเราก็จะต้องเป็นอย่างนี้จะต้อง นะมาอยู่จุดนี้เราจะ ชอบหรือไม่ชอบก็ตามเราจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตาม เพราะถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมาถึงจุดนี้นะถ้าเราทำใจไว้ทำไว้ในใจเรียกว่าโยนิโสมนสิการ แล้วนึกถึงความตายอยู่เป็นประจำก็จะทำให้เราไม่ประมาทในชีวิตเรามีหน้าที่การงานอะไรไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือส่วนรวมก็ตามเราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะเท่าที่จะนะทำได้นะพอถึงเวลาก็ต้อง ต้องจากโลกนี้นะเราก็จะต้องไม่ ห่วงอะไรไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วนี่คือสำหรับหน้าที่สำหรับผู้ที่นะจะต้องเตรียมตัวนะ เตรียมตัวก่อนกายเตรียมเตรียมตัวก่อน ก่อนตายก่อนตายต้องเตรียมตัวนะเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมแบงก่อนไปเตรียมใจก่อนสู้ ฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมพร้อมถ้าเราไม่เตรียมถ้าเราไม่เตรียมพร้อมก็ถึงเวลามันก็จะไม่พร้อมที่จะไปนะไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องต้องเผื่อไว้บ้างว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วเราจะรับได้หรือไม่นะเพราะว่าคนเราเนี่ยโรคสารพัดโรคที่มันเกิดนะมันเยอะมากนะ ฉะนั้นบางคนนั้นนะเกิดมา วันหนึ่งสองวันก็ตายนะบางทีตายอยู่ในท้องแม่ก็มี นะบางคนก็อยู่ได้หลายปีนะฉะนั้นความไม่แน่นอนของชีวิตจึงมีอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าอนิจจังนั่นแหละนะนอกจากอนิจจังความไม่แน่นอนแล้วทุกขัง ทุกขังคือสภาวะที่ทนอยู่ได้ยากจะให้ทนอยู่แบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ก็เป็นไปได้ยากนะมันจะให้เป็นเด็กตลอดนะไม่เป็นหนุ่มสาวไม่เป็นคนแก่ก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยจะต้องแก่ต้องเจ็บนะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยต้องตายนะ เพราะว่ามีเวลาจำกัด เพราะสังขารร่างกายของเรานั้นมันใช้มีเวลานะไม่มากนะนะ พอมีลมหายใจอยู่ก็ยังทำหน้าที่การงานได้อยู่พอหมดลมหายใจแล้วถ้าทำไม่ได้ก็ต้องวาง ต้องปลงต้องทำใจ นะบางคนไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนไม่ได้ทำใจไว้ก่อนพอถึงเวลาทำอะไรไม่ได้ก็ ก็เครียดนะเป็นทุกข์นะ เพราะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นอย่างนี้นะ นี่คือความไม่แน่นอนของชีวิตนะ บางอย่างเรา คิดไว้เผื่อไว้บ้างนะ ถ้าเราได้เผื่อไว้บ้างแล้วพอถึงเวลามันเป็นมาจริงๆเราก็จะได้รับได้ว่ามันเป็นอย่างนี้เองเราเคยคิดไว้ล่วงหน้าแล้วนะเราเคยคิดไว้อยู่เป็นประจำแล้วนี่คือสิ่งที่เราจะต้องปลง คือวางนั่นเอง สังขารร่างกายนะเป็นของหนักนะส่วนช่วงที่มีชีวิตอยู่เราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีปัญหาต่างๆก็จะเข้ามาเยอะแยะนะไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในก็ตามนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันล้วนที่เราจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการชีวิตนะในการบริหารจัดการอารมณ์ในการบริหารจัดการความรู้นะความสามารถของเรา ทำยังไงเราจะทำหน้าที่ของเราให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะโดยที่ใช้เวลาไม่มากจนเกินไปนะถ้าเราแต่ประมาท คิดว่ายังไม่ตายง่ายยังไม่ได้ทำคุณงามความดียังไม่ได้ทำหน้าที่การงานพอความตายมาถึงแล้วเราจะมาเสียใจทีหลังก็ทำให้ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องพยายามรีบเร่งเรามีหน้าที่อะไรก็ทำให้เต็มที่ ส่วนความตายจะมาวันไหนเราก็พร้อมที่จะรับนะปฏิเสธไม่ได้นะเราจะไป ผลัดวันประกันพรุ่งว่าจะเพิ่งมายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมตาย นะพรุ่งนี้หรือว่าอีกสิบปีห้าสิบปีข้างหน้าค่อยมามันหาไม่ได้ เพราะถึงเวลาไปขึ้นไปนะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิต สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันทำในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยส่งให้ดวงวิญญาณของคุณปัญญารุ่งเรืองต่อทุกเหล่าเทวดารักและสรรพสัตว์ทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลาย วิญญาณทั้งหลายทุกวิญญาณทั้งหลายจงร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิจิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถาสปาเยติโย เววัน ตุสาภาโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอันตรายโย ขายุโกภวะเมอภิวาทนาสีลิสนิจังวุ ปัจจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา นติ อาคาสิเม อากาสิเมยาติเมตาสกัง เปตานังทาขินังทาชาโภเพกตมโนสารังนาหิรุนังวาโส ยาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามา ยาเอวันเตทันติยาตโยอายัญจะโค ทาขินาทินัง ภามิสุปฏิทิตาเทคาราตังอิตายาสัทธานาโส อุปกา โสยาติธรรมโมจะอายังนิพาสิโตเปตานาโภชาจักตัง ราพลันจะเพ นมโนปะทินนังอัมเหหิปุญญังปัสสุตัง ปะกันติ
พยายามแผ่เมตตาถวายส่วนบุญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ต่อไป